ความตั้งใจที่แท้จริงของครูคนนั้นคืออยากเข้าใกล้ฉันผ่านเสี่ยวจิ๋ว และเธอก็ทำสิ่งที่ไม่ดีกับจิ๋ว เธอทำร้ายจิ๋วหลายครั้งเมื่อไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ จากนั้นเธอก็แสร้งทำตัวเป็นหน้าเป็นห่วงและพาจิ๋วที่กำลังร้องไห้ไปหาฉัน จิ๋วถูกทารุณกรรมมาเป็นเวลานาน เมื่อฉันพบมันก็สายเกินไป จิ๋วกลัวผู้หญิงเป็นอย่างมาก อะไรนะ น่าตกใจ จิ๋วเคยถูกทารุณกรรมมาก่อน ดังนั้นเมื่อในเรือสำราญวันนั้น ฉันเห็นจิ๋วชอบเข้าใกล้เหวยอี้ ฉันพูดกับตัวเองว่าฉันจะไม่เลือกใครนอกจากเธอ คุณยาย หวังว่าคุณจะเข้าใจ โอ้ ดังนั้นความโปรดปรานของเขาที่มีต่อฉันขึ้นอยู่กับความชอบของลูกชายของเขาหรอ ฉันชอบจิ๋วจริงๆ มิเช่นนั้นฉันจะไม่ยินดี ดังนั้น คุณยายโปรดเชื่อใจฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้จิ๋วมีความทรงจำที่ไม่ดีอีกเลย ช่างเถอะ เป็นเรื่องดีที่จิ๋วชอบคุณ และเต็มใจที่จะพึ่งพาคุณ ฉันหวังว่าคุณจะสั่งสอนเขาได้ดี และเลี้ยงดูเขาด้วยสุดหัวใจของคุณ ต้องใช้เวลาเพื่อให้ผู้คนรู้จักกัน ฉันหวังว่าเธอจะมีน้ำใจจริงๆ และดูแลจิ๋วกับหลินตู้ให้ดี เป็นไปอย่างนี้ ผู้หญิงคนนั้นได้คบกับหลินตู้โดยได้รับความชื่นชอบจากลูกชายของเขา นายท่านนี่ชาของคุณ นี่คือชาใหม่ล่าสุดในปีนี้ มันดีสำหรับการย่อยอาหาร คุณเหวยอี้โปรดลองกินชาด้วย ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ขอโทษค่ะ คุณเหวยอี้ ฉันทำผิด ฉันประมาทมาก ไปทายากันเถอะ ไม่เป็นไร โปรดเอาทิชชู่มาให้ฉัน ขอบคุณ ค่ะ เธอสังเกตเห็นว่าฉันสาดชาใส่เธอโดยเจตนาหรอ อาตู้นำเหวยอี้ไปทายาเร็ว ชายาที่ฉันเก็บไว้ไม่ให้เกิดแผลเป็น มูมู เด็กนี่ อิจฉาขมขื่นมาก ครับ ไปกันเถอะ ขอบคุณคุณยาย คุณยาย ผู้หญิงคนนั้น ฉันได้ยินมาว่าเหวยอี้ผ่านความยากลำบากมามากมาย คุณยอมรับเขาแล้วหรอ หมูหมู พอแล้ว ชาแก้วนั้น เรื่องที่เธอทำเมื่อกี้ อยากให้ฉันพูดอีกหรอ ไม่อย่างนั้น ยายจะส่งเธอไปเรียนต่อที่ต่างประเทศดีกว่า รอเธอกลับมา ยายช่วยหาคนมั่นกับเธอ ต่อจากนี้ไป ห้ามหวังจะมีอะไรกับอาตู้อีก คุณยาย ท่านเลี้ยงหนูมาตั้งแต่พ่อแม่ของหนูเสียชีวิต หนูแค่อยากจะอยู่กับท่านและนายท่านตลอดไป <laughs> เธอทำร้ายตัวเองแบบนี้ต่อ เด็กคนนี้ก็รู้จักความกตัญญู ปฏิบัติต่อฉันเหมือนกับคุณยายของเธอเองเสมอ แต่เธอหลงใหลกับอาตู้มากเกินไป และไม่อยากแต่งงานกับคนอื่นนอกจากเขา มูมู อย่าทำอะไรโง่ๆ หรือไม่ ยายก็ไม่สามารถช่วยเธอได้ ค่ะ คุณยาย หนูสัญญาจะไม่ทำผิดอีกต่อไป นายหญิง พันแผลเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ชงชาหนึ่งหม้อ และสั่งให้ชินมูนำมาที่นี่เอง รับทราบค่ะ ชอบชาที่เธอเสิร์ฟหรอ หึงหรอ ไม่ใช่ แต่กินลูกปืนลงท้อง เดี๋ยวอาจจะยิ่งบ้า ระวังตัวด้วยนะ นายท่าน ยังล้อเล่นได้อีก โง่เหรอ โดนน้ำร้อนลวก ยังไม่รู้ตะโกนออกมา ตะโกนเรียกอะไร มันจะเปลี่ยนความจริงที่เกิดขึ้นหรอ ฉันได้รับบาดเจ็บทุกประเภทในวิทยาลัยเกตมังกร ผิวของฉันเป็นเหมือนเกต แค่น้ำร้อน ฉันไม่กลัวหรอก สัตว์ประหลาด มีสัตว์ประหลาดที่สวยเหมือนฉันอย่างนี้หรอ เธอโหดดีแค่ไหน คุณเหวยอี้ นายท่านนำน้ำชามาแล้วค่ะ สามีชอบดื่มชา งั้นฉันจะทำชาให้กินทุกวันเลยดีไหม นายท่านชอบชาที่ฉันทำเท่านั้น พี่นี่คือชาของคุณ อ๋อ พี่มันเจ็บ นั่นถูกต้อง ไม่ได้เสียชาแก้วหนึ่งอีก เออ พี่ทำไมถึงพูดอย่างนั้น ฉันไม่เคยชี้ให้เห็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคุณมาก่อนเพื่อเห็นกับคุณยาย แต่ถ้าคุณกล้าสาดน้ำใส่ภรรยาของฉันอีกฉันจะตัดมือทั้งสองของคุณ และป้อนให้เซบาสเตียน นายท่านขอโทษค่ะ อย่าโกรธหนูนะหนูจะไม่ทำมันอีก นี่คือครั้งสุดท้ายไปเถอะ ค่ะ เดี๋ยวก่อน คุณเหวยอี้ยังมีเรื่องอะไรอีกจะสั่งให้หนูทำหรอคะ ไม่กล้าสั่งหรอก แค่หวังว่าคุณจะเปลี่ยนวิธีเรียกฉัน ต่อจากนี้โปรดเรียกฉันว่านายหญิง